การที่จะลงไปช่วยชาวบ้านดูในเรื่องการประกอบอาชีพในระยะสั้นหรืออะไรต่างๆเหล่านี้ครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับผม
มีแนวโน้มที่จะมีการจ่ายค่าชดเชยสำหรับเรื่องของที่นาที่ไม่สามารถทำนาปังได้มั้งไหมคะ
อ๋ออันนี้จริงๆแล้ว ถ้าบอกตรงๆก็ยังไม่ใช่ภารกิจของเราโดยตรงนะครับที่ในเรื่องของการจ่ายเงินค่าชดเชยเนี่ยก็คงจะต้องเป็นนโยบายเมื่อ
อืมอืมค่ะ
คือการประกาศภัยแล้งเนี่ยเป็นอำนาจของผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับแล้วก็ตรงนี้ทางจังหวัดก็คงจะต้องมีมาตรการที่จะต้องดูแล้วก็เป็นข้อเสนอแนะมายังรัฐบาลถึงความเดือดร้อนของประชาชน
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
นะครับ ถ้าเป็นนโยบายของรัฐบาลก็คงจะต้องมีการสำรวจข้อมูลแล้วก็ดำเนินการต่อไปครับในเรื่องนี้ครับ
ค่ะ
ค่ะ
ที่ผ่านมาหลังจากที่มีปัญหาเรื่องของภัยแล้งแล้วเคยมีการทำเรื่องของการงดทำนาปังบ้างไหมและการที่เราลงไปฝึกอาชีพอะค่ะ
ตอน
ประชาชนหรือว่าเกษตรกรในพื้นที่เนี่ยเขารู้สึกยังไงบ้างคิดยังไงหรือว่า มีอาชีพอะไรที่เขาให้เขาทำได้อะค่ะ
ครับคือ โดยปกติเนี่ยแต่ละท้องถิ่นนี้มันก็จะมีสภาพที่แตกต่างกันไปบ้างนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นในแต่ละท้องถิ่นเนี่ย คือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเองเนี่ยจะเป็นหน่วยที่ใกล้ชิดที่สุดกับประชาชนก็จะต้องไปสำรวจดูแล้วว่าพื้นที่ของตัวเองเนี่ยมันมีความเหมาะสมในการประกอบอาชีพระยะสั้นอย่างไร
ค่ะ
ตรงนี้เองเนี่ยนะครับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยเขาก็สามารถที่จะสนับสนุนงบประมาณให้กับกลุ่มต่างๆของประชาชนได้นะครับในการที่จะไปพัฒนาอาชีพโดยเฉพาะอย่างยิ่งอาชีพระยะสั้นหรือการขอรับการสนับสนุนในเชิงของพันธุ์พืชหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
แต่ว่าถ้าจะเป็นเงินชดเชยไปเลยเนี่ยองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเองก็ยังไม่มีอำนาจตรงนี้โดยตรงครับ
ค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้มีที่ไหนร้องขอมาบ้างไหมคะ
ตอนช่วงนี้
ให้เราไปช่วยแนะนำหรือว่าส่งเสริมอาชีพอะค่ะ
ยังไม่มีมาครับอาจจะเป็นการดำเนินการ ภายในจังหวัดก่อนนะครับเพราะว่า
ค่ะ
อืม
ในจังหวัดเองก็จะมีหน่วยงานที่เป็นส่วนช่วยเหลือเยอะเช่นเกษตรหรือชลประทานหรือพัฒนาชุมชนในจังหวัดก็จะประสานกันภายในจังหวัดครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะขอบคุณมากนะคะ
ค่ะ
ครับผมครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะคุณธนายันตระโกวิทนะคะผู้อำนวยการสำนักส่งเสริมการพัฒนาเศรษฐกิจสังคมและการมีส่วนร่วมนะคะก็คือตอนนี้มีการวางแผนไว้แล้วล่ะว่าจะลงไปช่วยเรื่องของอาชีพโดยเฉพาะเกษตรกรที่ทำนาปังนะคะที่มีการงดเว้นการทำนาปังในปีนี้ก็คงต้องมีการทำเกษตรแนวใหม่หรือว่ามีการลงไปฝึกอาชีพอย่างอื่นให้กับเขาล่ะค่ะ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะสิ่งที่เป็นห่วงหลังจากที่ได้พูดคุยกับทางอธิบดีกรมชลประทานเมื่อวานนี้นะท่านก็บอกว่าก็เป็นห่วงในเรื่องของการแย่งน้ำกันในพื้นที่แล้วนี่ก็อาจจะเป็นสัญญาณหนึ่งแล้วนะคะคุณเนริสาเพราะว่า
อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ
เริ่มมีกลุ่มชาวบ้านที่ออกมาเรียกร้องแล้ว
ใช่ นะคะเขาก็บอกว่าเขาเนี่ยไม่มีเงินนะถ้าสมมุติว่าอยู่ๆเนี่ยหยุดทำนาปังไปเลยเนี่ยเงินที่จะส่งลูกเรียนใช้หนี้ธกสเนี่ยจะทำกันยังไงนะคะเพราะเขาบอกว่าเขาอะไม่รู้จะหารายได้จากไหนแล้วดังนั้นเนี่ยก็เลยอยากให้ทางผู้ว่าราชการจังหวัดเนี่ยช่วยลงมาดูแล้วก็
ค่ะ ค่ะ อืม
ขอรับฟังคำชี้แจงเหตุผลของการทำนาปังด้วยนะคะแต่อย่างไรก็ตามเห็นทางด้านคุณยงยศธนาจันทร์รองผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามเองก็บอกว่าจะมีการประชุมหารือกับทุกฝ่ายอีกครั้งในวันที่
ค่ะ
15 ธันวาคมนี้นะคะเพราะการทำนาปังเนี่ยจะเริ่มต้นประมาณปลายเดือนธันวาคมหรือประมาณต้นเดือนมกราคมเป็นต้นไปนะคะก็คงต้องมาพิจารณากันว่าหลังจากที่เขาเลิกทำนาปังแล้วเขาจะทำอาชีพอะไรหรือว่าจะใช้เงินยังไงด้วยนะคะเพราะว่ามันมีผลกระทบโดยตรงกับทางเกษตรกรรวมถึงชาวนาด้วยค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะเดี๋ยวรอดูวันที่ 15 ธันวาคมนะคะว่า
อืม ค่ะ
จะได้ข้อสรุปออกมาเป็นอย่างไรเพราะว่านาปีก็ไม่ได้ทำเพราะว่ากลัวน้ำท่วมพอจะมาทำนาปัง
ใช่ ทำไม่ได้
ทำไม่ได้อีกนะคะเพราะว่าน้ำไม่มีน้ำแล้งค่ะ
ค่ะ นะคะแต่ว่าตอนนี้ปัญหาเรื่องของภัยแล้งเนี่ยไม่ใช่เฉพาะในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะอย่างภาคเหนือตอนล่างเองอย่างจังหวัดอุตรดิตถ์เองเนี่ยก็มีปัญหาเรื่องของภัยแล้งแล้วนะคะขณะนี้โดยเฉพาะที่เขื่อนสิริกิติ์ค่ะมีน้ำเนี่ยเหลืออยู่เพียงแค่
ค่ะ ใช่ค่ะ
56% ของความจุอ่างเท่านั้นก็หลายฝ่ายตอนนี้ค่ะเชื่อว่าน่าจะส่งผลกระทบต่อพื้นที่การเกษตรนอกเขตชลประทานกันทั่วหน้าอย่างแน่นอนด้วยค่ะ
ค่ะก็ตั้งแต่กลางเดือนตุลาคมเป็นต้นมานะคะจังหวัดอุตรดิตถ์ก็เริ่มที่จะมีปัญหาขาดแคลนน้ำเพื่อการอุปโภคบริโภคแล้วนะคะ
ค่ะ อืม
โดยเฉพาะในพื้นที่7ตำบลของจังหวัดอุตรดิตถ์นะคะในอำเภอพิชัยนั้นก็6ตำบลแล้วก็ในอำเภอท่าปลานะคะอีก 1ตำบลที่ประสบปัญหาภัยแล้งซึ่งทางปภ.อุตรดิตถ์นะคะคาดว่าปีนี้เนี่ยจะแล้งมากกว่าทุกปีที่ผ่านมาเนื่องจากปริมาณน้ำในอ่างเก็บน้ำเขื่อนสิริกิติ์เหลือน้อยกว่า
ค่ะ อืม ค่ะ
56% แล้วนะคะตอนนี้ต้องเชื่อแน่ว่าจะกระทบต่อการทำการเกษตรนอกเขตชลประทานซึ่งองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่ใช้แม่น้ำน่านผลิตประปาก็อาจจะได้รับผลกระทบเช่นกันค่ะ
ค่ะ ค่ะนอกจากทางที่จังหวัดอุตรดิตถ์แล้วนะคะที่จังหวัดอ่างทองเองค่ะตอนนี้หลายฝ่ายเป็นห่วงแล้วนะคะเนื่องจากว่าแม่น้ำเจ้าพระยาในอ่างทองลดลงอย่างต่อเนื่องชาวบ้านนอกเขตชลประทานเริ่มได้รับผลกระทบแล้วโดยขณะนี้ค่ะสถานการณ์ของน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาที่ไหลผ่านจังหวัดอ่างทองพบว่าระดับน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาที่ไหลผ่านเนี่ยลดระดับลงอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ช่วงกลางเดือนที่ผ่านมาหลังเขื่อนเจ้าพระยาที่จังหวัดชัยนาทนะคะซึ่งทำให้เห็นสันดอนกลางน้ำในหลายพื้นที่เลยทีเดียวโผล่เป็นเกาะกลางน้ำอย่างชัดเจนนะคะ
ค่ะ
โดยล่าสุดเนี่ยหน้าศาลากลางจังหวัดอ่างทองเองเนี่ยก็เชื่อกันว่าน้ำน้อยที่สุดในรอบ10 ปีเลยทีเดียวนะคะขณะที่ประชาชนที่อยู่นอกเขตชลประทานเองก็เริ่มประสบปัญหาภัยแล้งแล้วแม้จะมีฝนตกลงมาเมื่อ2 วันที่แล้วแต่ก็ยังไม่สามารถจะแก้ไขปัญหาในเรื่องดังกล่าวได้โดยชาวบ้านในหลาย ๆ พื้นที่เตรียมเครื่องสูบน้ำเข้านาข้าวแล้วก็สวนผลไม้กันแล้วและก็มีการสูบน้ำเข้าแหล่งน้ำเพื่อเตรียมความพร้อมเพื่อรับสภาวะภัยแล้งที่คาดว่าปีนี้น่าจะหนักกว่าทุกๆ ปีที่ผ่านมาเลยทีเดียวค่ะ
ค่ะ เอาละค่ะในขณะที่ จังหวัดต่างๆนะคะในพื้นที่ภาคอีสานรวมไปถึงลุ่มน้ำภาคกลางด้วยนะคะที่ประสบปัญหาภัยแล้งแต่ว่าที่เชียงใหม่สิคะตอนนี้ประกาศเป็นพื้นที่ภัยหนาวแห่งแรกแล้วนะคะหลังจากที่อากาศเนี่ยอุณหภูมิได้ลดลงอย่างต่อเนื่องนะคะทำให้ตอนนี้จังหวัดเชียงใหม่ค่ะได้ประกาศพื้นที่ภัยหนาวแล้วนะคะที่อำเภอจอมทองเป็นพื้นที่แรกเลยนะคะที่จะต้องประสบกับปัญหาภัยหนาวแล้วก็พบว่ามีการขาดเครื่องกันหนาวกว่า
ค่ะ อืมค่ะ ค่ะ
500,000 ชิ้นด้วยกันค่ะโดยทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่นะคะคุณธานินทร์สุภาแสนค่ะได้บอกนะคะว่าในการประชุมตอนนี้เนี่ยทางจังหวัดได้ประกาศนะคะวาระจังหวัดในการป้องกันแล้วก็แก้ไขปัญหาภัยหนาวหมอกควันไฟป่าแล้วก็ภัยแล้งประจำปีด้วยนะคะ
อืม ค่ะ
เพื่อระดมทุกภาคส่วนของจังหวัดในการป้องกันปัญหาก็มีการปล่อยขบวนรณรงค์ต่างๆนะคะรวมทั้งปล่อยคาราวานเครื่องนุ่งห่มกันหนาวสำหรับผู้ที่ประสบภัยหนาวด้วยค่ะ
อืม
แล้วก็ยังถือเป็นการคิกออฟในการรณรงค์ป้องกันภัยจากโคมลอยและการรักษาความสะอาดเพื่อเป็นการต้อนรับนักท่องเที่ยวด้วยนะคะทางผู้ว่าเชียงใหม่บอกว่าได้มอบธงตราสัญลักษณ์ให้กับนายอำเภอแล้วก็ผู้แทนทั้ง
ค่ะ ค่ะ
25 อำเภอให้ทุกภาคส่วนให้ความสำคัญเพราะว่าถือเป็นวาระของจังหวัดซึ่งปัจจุบันนะคะได้ประกาศให้ตำบลบ้านหลวงอำเภอจอมทองเป็นพื้นที่ประสบภัยหนาวเป็นแห่งแรกของจังหวัดเชียงใหม่แล้วค่ะขณะที่ภาพรวมขณะนี้นะคะจังหวัดเชียงใหม่มีความต้องการเครื่องกันหนาว
อืม ค่ะ นะคะ
530,000 กว่าชิ้นค่ะมีพื้นที่ประสบภัยแล้งตั้งแต่ต้นปีถึงปัจจุบัน 16 อำเภอ
ค่ะ
ราษฎรกว่า 80,000 คน
อืมนะคะ
80,000 ครัวเรือนได้รับความเดือดร้อนค่ะ
ค่ะก็เรียกว่าเชียงใหม่เป็นพื้นที่แรกแหละที่ประกาศเรื่องของพื้นที่ภัยหนาวแล้วแต่ถ้าพูดถึงเรื่องของภัยหนาวก็พูดถึงเรื่องของการท่องเที่ยวเพราะส่วนใหญ่แล้วหลายๆคนเนี่ยต้องการที่จะสัมผัสอากาศหนาวโดยเฉพาะตามยอดดอยต่างๆด้วยนะคะนอกจากทางภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคใต้เองก็มีหลายสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจซึ่งที่ผ่านมานะคะทางคณะรัฐมนตรีเองก็มีการร่วมไปกันประชุมคณะรัฐมนตรีสัญจรที่เกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานีแล้วก็มีแผนเรื่องของนโยบายสร้างรายได้จากการท่องเที่ยวของรัฐบาลนะคะซึ่งก็ได้มีการสั่งการผู้ว่าทุกจังหวัดวางยุทธศาสตร์ด้านการท่องเที่ยวด้วยซึ่งหลังจากที่ทางนายกรัฐมนตรีนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรได้มีการประกาศเรื่องนี้ลงไปค่ะล่าสุดทางกระทรวงมหาดไทยเองนะคะนายจักรินทร์จักรพาสรองปลัดกระทรวงมหาดไทยก็ได้เปิดเผยว่าตามที่รัฐบาลได้มีนโยบายส่งเสริมด้านการท่องเที่ยวเพื่อการกระตุ้นเศรษฐกิจและก็เพิ่มรายได้ด้วยนะคะซึ่งขณะนี้เองก็ได้มีการปรับแผนพัฒนาจังหวัดและก็กลุ่มจังหวัด
ค่ะ ใช่ค่ะ
4 ปีของทางกระทรวงมหาดไทยเพื่อให้มีการสอดคล้องกับนโยบายด้านการท่องเที่ยวของรัฐบาลโดยทางกระทรวงมหาดไทยเองนะคะได้มีการสั่งการให้ทุกจังหวัดและกลุ่มจังหวัดพิจารณาศักยภาพด้านการท่องเที่ยวของแต่ละจังหวัดด้วยโดยให้มีการกำหนดประเภทแหล่งท่องเที่ยวให้ชัดเจนไม่ว่าจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติหรือว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงสุขภาพรวมถึงการยกระดับคุณภาพเพิ่มประสิทธิภาพการบริหารจัดการของแหล่งท่องเที่ยวและก็มีการสร้างเส้นทางการท่องเที่ยวเชื่อมโยงกับประเทศเพื่อนบ้านด้วยนะคะรวมถึงการส่งเสริมกิจกรรมการท่องเที่ยวใหม่ๆที่สอดคล้องกับ ศักยภาพของพื้นที่และความต้องการของตลาดด้วยนะคะซึ่งตอนนี้ก็ได้มีการกำชับให้ผู้ว่าราชการจังหวัดให้ความสำคัญกับการวางยุทธศาสตร์ด้านการท่องเที่ยวในจังหวัดต่างๆอย่างจริงจังด้วยนะคะเพื่อที่จะมีการพัฒนาการท่องเที่ยวให้มีความแข็งแรงแล้วก็เติบโตอย่างยั่งยืนมากยิ่งขึ้นนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ในประเทศไทยเองนะคะคุณจิรวรรณและท่านผู้ชมคะมีหลายพื้นที่นะคะที่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญแล้วก็คนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นคนไทยคนต่างประเทศก็เดินทางเข้ามาท่องเที่ยวค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะคะ
ค่ะ ค่ะ เอาละค่ะช่วงนี้เดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะคะกลับมาเราจะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับการคุมเข้มการเล่นดอกไม้เพลิงแล้วก็พลุต่างๆนะคะที่จะใกล้เทศกาลลอยกระทงกันแล้วค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ